สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนก CTI อีกครั้งนะคะ วันนี้นกจะมาพูดถึงเรื่องซุปเปอร์วีซ่าค่ะซุปเปอร์วีซ่าก็คือวีซ่าที่ทางลูกนะคะ ซึ่งเป็น Canadian หรือ PR หรือจะเป็นทางหลานเป็นการเชิญคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่านะคะซุปเปอร์วีซ่าหลักๆเนี่ยหัวใจของเขาคือการพิจารณาทางฝั่งของผู้เชิญนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก ถ้าการงานการเงินของผู้เชิญเนี่ยไม่ได้แข็งแรงพอ หรือเรียกว่า meet eligibility ที่จะทำได้ ก็จะมีการ ถามถึงเรื่อง co-sign นะคะ ซึ่ง co-sign ก็จะเป็นพวกคู่สมรสนะคะ ที่จะสามารถ sign ให้ได้ เช่น spouse ก็คือการจดทะเบียนสมรส หรือ common law นะคะ ทีนี้เรื่อง super visa เนี่ยหลักๆ ก็คือว่าเราจะต้องดูเรื่องรายได้ของผู้เชิญนะคะเป็นหลัก และก็ต้องดูถึงความผูกพันทางเมืองไทยของผู้ที่ถูกเชิญด้วย อันนี้เป็นปัจจัยรองนะคะ ส่วนเรื่อง รายได้เนี่ย เดี๋ยวนกจะมีลิงก์นะคะของเรื่องตารางรายได้เนี่ยให้ดูนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องนับจากสมาชิกในครอบครัวนะคะ ในการนำมาทำเรื่องรายได้ ว่าเราจะต้องมีรายได้เกินเท่าไหร่เป็นอย่างต่ำถึงจะสามารถเชิญ คุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่คุณย่าได้นะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้นะคะ ส่วนหลักๆของการทำซุปเปอร์วีซ่าที่จะแตกต่างจากวีซ่าทั่วไปก็คือการเขียนจดหมายเชิญ เราก็สามารถแนะนำวิธีการเขียนได้ รวมถึงเราจะดูแลเรื่องการแก้ไขนะคะในเรื่องจดหมายเชิญให้ และก็เรื่อง insurance หรือประกันสุขภาพ ซึ่งทางรัฐบาลของแคนาดาเนี่ยระบุว่าจะต้องมีการ coverage ขั้นต่ำเนี่ย100,000เหรียญต่อปีนะคะ อันนี้เราก็สามารถแนะนำ ตัวประกันสุขภาพให้ได้นะคะ ว่าเราจะต้องใช้เป็นแบบไหน เพื่อที่จะได้ qualify ที่จะสามารถทำ super visa ได้ค่ะ ส่วนหลักๆทั่วๆไปเนี่ยการทำ super visa ก็จะคล้ายๆกับวีซ่าทั่วไปนะคะ ซึ่งการได้เนี่ยจะไม่เกินตามหน้าพาสปอร์ตนะคะ แต่ซูเปอร์วีซ่าเนี่ยสามารถได้สูงสุดถึง 10 ปี เพราะฉะนั้นตอนนี้มีข่าวดีว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถเอาพาสปอร์ตที่มีอายุ 10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นการทำซูเปอร์วีซ่าก็จะได้สูงสุดถึง 10 ปีค่ะ นะคะ ตรงนี้ส่วนเรื่องของจดหมายเชิญก็อีกครั้งหนึ่งว่าเรามีตัวอย่างให้แล้วเราจะแนะนำปรับปรุง หรือมีการช่วยเหลือแก้ไขในเรื่องจดหมายเชิญ เพื่อให้ จดหมายเชิญเนี่ย meet qualification หลักๆที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องการเงินหรือการงานของผู้ที่เชิญด้วย อันนี้สำคัญมาก และดูว่ามันต้องใช้ co-sign หรือเปล่า หรือผู้ sign ร่วมในกรณีที่ ผู้เชิญคนเดียวเนี่ยไม่สามารถจะเชิญได้ เนื่องจากปัจจัยทางเรื่องการเงินไม่ถึง ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย อันนี้เราจะต้องคุยกันอีกทีหนึ่งในเคส by case นะคะว่าเขาควรจะใช้อะไรในการยื่นบ้างแต่หลักๆก็คือจะต้องเป็นพวกที่แสดงรายได้ทางภาษีนะคะ ตรงนั้นจะเป็นเอกสารที่รัฐบาลจะขออยู่แล้วเป็นหลักสำคัญนะคะ ส่วนในเรื่อง medical insurance นะคะ แล้วก็หรือประกันสุขภาพ อันนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบเบื้องต้นว่ามันจะต้อง cover นะคะครอบคลุม 100,000 เหรียญต่อปี ตัวนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเสีย 100,000 เหรียญนะคะ แต่เป็น coverage ที่เขาให้ขั้นต่ำว่าเราต้องหาตัวนี้นะคะ ซึ่ง insurance เนี่ยจะมีความแตกต่างกัน นกก็จะมีนะคะ connection ที่จะแนะนำ insurance ที่ถูกต้องเหมาะสมในการทำ super visa แล้วก็มีประกาศออกมานะคะ เป็น insurance policy หรือ certificate ที่ชัดเจนว่ามันเป็นตัวนี้ที่จะใช้ในการยื่น super visa นะคะ ถ้ายังไงสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็นกได้ให้ลิงก์หรือว่าตารางในเรื่องเกี่ยวกับ การเงินขั้นต่ำของ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเชิญซูเปอร์วีซ่านะคะ แต่ว่ามันต้องนับจำนวนสมาชิกให้ถูกต้องนะคะ ก็ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ค่ะ ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็คราวหน้าเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำ PR สำหรับผู้ที่เรียกว่าขาด status นะคะ หรือว่า lack of status ซึ่งการทำ PR sponsor คู่ครองเนี่ย เราสามารถทำได้ถึงแม้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะมีการขาด status ออกไปแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมารับชมกันในรับชมรับฟังในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ